ถึงแม่น้ำขวางหน้าเอาเอากางเกงออกก็ผ้าถุงออกผัดผ้ากำมาข้ามน้ำไป ถ้าหากว่าเราไม่เตรียมพร้อมแบบนี้ไปเจอเขาจริงๆไม่รู้ตัวมันตกใจนะ ใช่ไหม นี่เป็นว่ารู้ตัวเตรียมตัวไว้ แต่เป็นนั้นว่าเราเตรียมตัวไว้แล้วก็รักษาอารมณ์ให้ทรงที่นึกไอ้ความตายนี่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน
เมื่อจะมีแม่น้ำขวางหน้าเราไม่รีเรือเราหาผ้ามาผืน
พระโสดาบันกสีทาคามีเนี่ยท่านบอกว่ามีมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย แต่ว่ามีศีลบริสุทธิ์ นี่เรียกว่าเราไม่ประมาทในความตายคนที่ไม่ประมาทในความตายไม่มีอะไรดูง่ายๆก็คือรักษาศีลบริสุทธิ์นั่นเอง มันให้ทานไว้มันรักษาศีลไว้มันคำนึงคิดถึงว่าเกิดมันเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ พลัดพรากของรักของชอบใจเป็นทุกข์มีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอนนี้ดีตัวนี้ก็คือดีไม่ต้องการเกิด ถ้าเราไม่เกิดแก่ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยไม่มีตายไม่มีพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่มีใช่ไหม ไอ้ตัวที่จะไม่เกิดก็คืออารมณ์นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าตายคราวนี้ขอไปพระนิพพานแห่งเดียว ไม่ไปไหน ไม่เขาถามแกไปได้ไม่ได้บอกได้ไม่ได้ไม่รู้ใครจะไป แม่ มึงจะไปหรือไม่ไปช่างมึงแต่กูจะไปทั้งหมดเรื่องนั่นเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงใช่ไหม ตอนนี้จะไปได้ไหมล่ะ ถ้าจิตเราทรงความเป็นพระโสดาบันได้ ถ้าอารมณ์ของเรารักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตัดไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าความเป็นมนุษย์อย่างนี้ไม่มีสำหรับเราอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมก็ไม่มีสำหรับเรา เมื่อละจตภาพนี้แล้วเราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน และเราก็มานั่งนึกหาความจริงสิ ว่าไอ้คนที่จะตายที่ก็ไปในนรกไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานเข้าอะไรไปทั้งลง เอาตัวไปเปล่า ไอ้ที่ไปนี่คือใจใช่ไหม ใช่ตอนนี้ถ้าใจของเวลาของเราเวลานี้เรายึดหัวหาดคือพระนิพพานคืออารมณ์พระโสดาบันไม่ได้ ตัดอบายภูมิหมด แล้วอารมณ์มีจุดหนึ่งมันมันตั้งตรงเฉพาะพระนิพพานเนี่ยจิตมันตั้งไว้แล้วจะไปนิพพาน นี่ก็รู้แล้วว่าเวลาจะไปจริงๆจิตมันไป นี่เวลาตายจริงๆมันก็ไปนิพพานเลย ไม่ยาก ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนวยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจใช่ไหม ในเมื่อใจมันตั้งไว้เพื่อพระนิพพาน ตายแล้วไม่ไปไหนก็ไปนิพพาน นี่เยอะแยะไปที่เขาทำกันอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติตัวตัวนั้นจะต้องเป็นอรหันต์วันนี้ จงอย่าลืมว่าอารมณ์ที่ตั้งไว้เพื่อพระนิพพานนี่เนี่ยมันเป็นอารมณ์พระอรหันต์ นะ ในอารมณ์ของพระโสดาบันเนี่ยเรายันนรกก็ต่างหาก และพยายามปกติเราคิดไว้เสมอว่าร่างกายนี้อย่างนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ เมื่อเราไม่ต้องการร่างกายของเราแล้วก็ชาติหน้ากายเรามันก็ไม่มีในเมื่อกายเราไม่มีมันมีผัวมีเมียได้ไหม เอาผีมันผัวผัวไม่เมียกันได้ยังไง ใช่ไหม นี่ตัวตัดจริงๆมันอยู่ตัวนี้นะเบาๆนะไม่ยากใช่ไหม นี่สำหรับการฝึกมโนมยิทธินี่ก็ฝึกทำไม ฝึกเพื่อให้เรารู้ตัวเราว่าอารมณ์เราเนี่ยมาถึงไหนกันแน่ เราเจริญกรรมฐานปกตินี่ดีไปนิพพานได้แต่ความมั่นใจของเรามันไม่มี แล้วนี่คุณไปห้องผมที่ได้ไหมไปดูไอ้คัสเตตกองคัสเตตมันมีนะ ในห้องเอายกมาด้วยนะ หรือว่า เราอาจจะคิดว่าเราต้องการนิพพานแต่ความมั่นใจมันมีเวลามันไม่แน่นักสิ ใช่ไหม ดีไม่ดีภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธเอ๊ะกูพุทโธในไปนิพพานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าฮะใช่ไหม ใส่บาตรทานก็บอกเป็นเครื่องตัดโลภะความโลภ รักษาศีลตัดโทสะความโกรธ ภาวนาตัดโมหะความหลง ภาวนาตัดโมหะความหลงก็ตัดไงถ้าไปตัดอริยสัจบางทีมันตัดยาก ตัดอริยอริยสัจนี่มีวิธีตัดอยู่หลายแบบ แล้วว่าตัดแบบง่ายๆตัดถือกฎธรรมดา เพราะเมื่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้นี่เป็นอริยสัจนะ ใช่ไหม วิธีพิจารณาอริยสัจไม่ใช่ไปว่าทุกสมุทัยเสมอไปหรอก มันว่าได้กี่อย่างกี่อย่างก็ตามมันไปลงตัวเดียวกันใช่ไหม และมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้ อันนี้เราไม่ใช่ท่องจำนะ เรานึกไว้ให้เป็นเครื่องประจำใจว่าอาการอย่างนี้มันมีกับเราแน่ใช่ไหม เห็นคนอื่นเขาแก่ คนแก่งกงกเงินเงินหูฝ้าตาฟางแล้วก็ต้องคิด ว่าเอ๊ะถ้ากูแก่ขึ้นมามั่งเนี่ยกูจะทำไงเนี่ย จะวางท่าแบบไหนใจมันมันจึงจะไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมไม่ใช่ว่าคิดว่าหนีแก่มันหนีไม่ได้หรอกไอ้ตัวมีแล้วนี่นะ ก็คิดวางใจไว้ก่อนว่าถ้าเราแก่เนี่ยเราจะทำยังไง ใช่ไหม อันนี้ใจมันก็สบายเอออันนี้นะ ใจใจมันก็เริ่มสบาย แต่ว่าเราไม่วางใจไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะยุ่งแต่พอมันแก่เข้ามาจริงๆถ้ามันแก่เข้ามาจริงๆแล้วก็ตั้งท่าพอตาไม่ดีแล้วเราเตรียมตัวไว้ตั้งแต่หนุ่มตั้งสาวเนี่ยถ้าตาไม่ดีเราจะทำยังไงตัดแว่นมาใส่แล้วค่อยคลำมันไปไม่เป็นไรงานนี่เคยทำเร็วมันทำช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรสติสัมปชัญญะเรามีนี่แบบอาการของร่างกายกายมันไม่ดีอย่างนี้แหละเรารู้ใช่ไหม ถ้ากายเราดีมันก็ต้องไม่แก่ ทีนี้ถ้าว่าเรายังไม่ป่วยเห็นคนป่วยเขาแหมนอนคลางไปคลางมาบิดไปบิดมา ก็ต้องนึกว่านี่ตัวเราไม่ช้ามันก็ป่วยเหมือนกัน ถ้าเราป่วยอย่างนี้เข้าเราจะวางอารมณ์แบบไหนใช่ไหม แล้วก็ต้องมองว่าแก่มันก็ทุกข์ ป่วยมันก็ทุกข์ ไอ้แก่กับป่วยสองอย่างมันเป็นสัญลักษณ์ของความตายใช่ไหม และแก่กับป่วยสองอย่างนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ถ้าหากว่าแก่ก็ดีมันไม่ถอนความแก่ไม่ช้ามันก็ตาย ป่วยถ้ามันไม่ถอนอาการป่วยไม่ช้ามันก็ตาย อันนี้มันเป็นอาการ ตัด มันเป็นเมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วมันเป็นเหตุแห่งความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แล้วก็ตั้งใจไว้เลยว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดมันเป็นทุกข์อย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะอาศัยเรามีกาย ถ้าเราไม่มีกายสักอย่างเดียวอาการอย่างนี้มันจะมีไหมไม่มี แต่ว่าอาการที่ไม่มีกายของเราเนี่ย ไอ้กายเนื้อน่ะมันไม่มี แต่อาจจะมีกายทิพย์เพราะทานดีศีลดีภาวนาดีใช่ไหม ได้ทานดีศีลดีภาวนาดีนะแต่ว่าถ้าดีไม่ถึงที่สุดที่มันไม่ถึงนิพพาน มันก็ต้องไปมีกายทิพย์คือกายเทวดา หรือกายทิพย์อีกชั้นหนึ่งที่เราเรียกกันว่ากายพรหมไม่ดี กายทิพย์สองประเภทนี้ไม่ดีถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นเรื่อง เพราะอะไรเพราะเรานี่เกิดเป็นเทวดากับพรหมกันมาแล้วนับไม่ถ้วน ในเมื่อเราเกิดมานับไม่ถ้วนอย่างนี้มันยังต้องมาเกิดเป็นคนอย่างนี้ถ้าเราจะไปเป็นเทวดาเป็นพรหมอีกทำไม ใช่ไหม เลิกไม่คบมันมนุษย์ก็ไม่คบ เทวดาก็ไม่คบพรหมก็ไม่คบคบตัวไหนคบตัวพระนิพพาน อันนี้อารมณ์ที่เราคิดอย่างนี้ถ้าเราจะเดินด้านสุขาปัสสโกถ้าทรงได้เราไปนิพพานจริง แต่ว่าความมั่นใจมันน้อยไป ใช่ไหม นี่ก็พระพุทธเจ้าจึงได้หาวิธีสอนว่านอกจากหลักสูตรสุขสุขาวิปัสสโกแล้วก็มีอีกสามหลักสูตร คือเตวิโชได้แก่วิชาสาม ชละพิญโยได้แก่ปัญญาหก ปฏิสัมพิทัปโตได้แก่ปฏิสัมภิทาญาณ อันนี้การจะฝึกวิชาสามตรงมันก็ยาก จะฝึกอภิญญาหกตรงมันก็ยาก จะฝึกปฏิสัมภิทาญาณตรงพวกเราก็คอยไม่ไหว เพราะปฏิสัมภิทาญาณเนี่ยจะปรากฏได้ในเมื่อพวกเราเป็นพระอนาคามี ปฏิสัมภิทาญาณในความจริงทำไม่ยากแต่มันก็ยากสำหรับที่คนมีงานมาก คือจะต้องได้กสิณกองใดกองหนึ่งเป็นฌานสี่แล้วก็คล่องจริงๆเมื่อคล่องในกสิณแล้วเราจะต้องปฏิบัติในอรูปฌาน จับภาพกสิณตั้งขึ้นทรงฌานสี่ แล้วก็เพิกภาพกสิณให้พ้นไป จับอากาศขึ้นมาแทนพิจารณาว่าอากาศนี่มันเวิ้งว้างว่างเปล่านะ มันมีโทษทุกทิศทุกทางหาที่สุดไม่ได้ที่เรียกกันว่าอากาสันนัญจนากาสานัญจายตนะ จนกระทั่งทำอากาสานัญจายตนะตัวนี้เป็นฌานสี่ทรงตัวดีมีความคล่อง เมื่อมีความคล่องอย่างนี้แล้วก็วางอากาสานัญจายตนะเสียเข้าไปจับอากินจัญญายตนะ อากินจัญญายตนะตัวนี้เปลี่ยนอารมณ์จากความเบื้องว่างว่างเปล่าแค่อากาศที่มีความเบื้องว่างว่างเปล่าเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ย ไอ้ชีวิตของเราก็มีสภาพเหมือนอากาศมันหาที่สุดไม่ได้ถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดมันหาจุดจบไม่ลงเหมือนกับอากาศเนี่ย อากาศไปที่ไหนมันก็มีอากาศใช่ไหม จนกระทั่งในร่างกายของเราก็มีแนวมีอากาศในโพรงไม้มันก็มีอากาศในแม่น้ำมันก็มีอากาศในทะเลมันก็มีอากาศ ตอนนี้อากาศมันไปที่ไหนมันก็มีอากาศก็เหมือนชีวิตของเราที่ยังไม่ถึงนิพพาน มันก็เกิดกันอย่างนี้เกิดเป็นคนบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง วนกันไปวนกันมาหาที่สุดไม่ได้ แล้วก็ตัดสินใจว่าอากาศจะหาที่สุดได้ไม่ได้ชั้นใดชีวิตชีวิตของเราถ้ายังไม่ถึงนิพพานก็มีสภาพที่นี้เกิดไม่มีที่สิ้นสุดทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดไม่เอา ไม่เอาพออารมณ์นี้เป็นฌานสี่ดีแล้วเราก็เริ่มตัด ขยับเข้าไปตัวในรูปฌานเหมือนกันคืออากินจัญญายตนะอวิญญาณัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะขึ้นชื่อว่าความรู้สึกในการสัมผัส สัมผัสด้วยวัตถุก็ดีสัมผัสด้วยอารมณ์ก็ดีนี่มันหาที่สุดไม่ได้ใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสัมผัสด้วยวัตถุมันก็ยังแคบในการสัมผัสด้วยอารมณ์ดิ วันนี้คนนี้คนคนเดียวกันแม้มาพูดชอบใจชื่นอกชื่นใจวันรุ่งขึ้นกระดาษเราซะแล้ว ใช่ไหม โยมผู้หญิงถูกไหม ใช่ไหมคนคนเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวก็ชมเดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวก็ติเดี๋ยวก็สรรเสริญเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ นั่นธรรมดานั่นใช่คือถือว่าธรรมดาไงเรายังถือว่าถ้าเรายังมีอาการเกิดอยู่อย่างนี้วิญญาณของเราก็ต้องสัมผัสกับความไม่แน่นอนอย่างนี้ใช่ไหม นี่เขาจะเจริญวิญญาณัญจายตนะ คือเจริญได้ด้วยวิญญาณคือขึ้นชื่อวิญญาณคือการรับสัมผัสมันมีอยู่เนี่ยมันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรแน่นอน ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าวิญญาณประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกเราต้องการพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ตัวนี้ของเรามีความมั่นคงทั้งถึงฌานสี่ ไม่มีความหวั่นไหวในชีวิตคิดว่ามันจะตาย ก็ไม่มีความหวั่นไหวในอารมณ์ที่เข้ามากระทบ จนทั้งจิตทรงตัวก็ชื่อได้ชื่อว่าได้วิญญาณัญจายตนะฌาน ในในรูปฌาน นี่พูดถึงว่าเราจะเจริญในด้านปฏิสัมภิทาญาณ ต่อไปเมื่อการนี้มันทรงตัวตามปกตินึกพับขึ้นมาจิตมาทรงตัวตามนั้นไม่ใช่ถ้าเสียเวลาหนึ่งวินาทีนี้ใช้ไม่ได้นะ ไปรวบกำลังการรวบรวมกำลังใจสิ่งหนึ่งวินาทีนี้ใช้ไม่ได้ปุ๊บเดียวต้องได้ทันทีอารมณ์ต้องทรงตัว คือทรงตัวเป็นปกติก็ชื่อว่าต้องชื่อว่าได้วิญญาณยตนะฌานในรูปฌาน ต่อไปในเมื่อเราเห็นว่าสภาพของชีวิตเหมือนกับอากาศหาที่สุดไม่ได้ที่สภาพสภาพความสัมผัสของวิญญาณหาที่สุดไม่ได้มันก็ไม่ดี มันยังไม่ดีหาที่สุดไม่ได้หาที่สุดมาให้จบไปจับอากินจัญญายตนะฌาน ในอรูปฌาน อากินจัญญายตนะฌานเป็นไงว่ามองดูหาความจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดี ที่ปรากฏในโลกนี้ไม่ช้าพังหมด เห็นไหม คนก็ตายหมดมีคนเหมือนไม่มีคนความรู้สึกของเรา มีวัตถุทำเป็นเหมือนมีไม่มีวัตถุ เพราะมีความรู้ว่าคนก็ดีวัตถุก็ดีที่คุยกันอยู่เวลานี้ไม่ช้าต่างคนก็ต่างจากกันตายไป นี่ถ้าคนใดคนหนึ่งและคนทุกคนตายไปก็ดีเราก็เฉยๆถือว่าอาการอย่างนี้เรารู้แล้วหรือว่าเราจะต้องตายจากเขาไปเราก็เฉยๆเพราะเรารู้ ว่าสภาพของเราก็ดีสภาพของเขาก็ดีมันไม่เหลือ งั้นได้อารมณ์นี้อารมณ์เป็นฌานสี่ ต่อไปก็จะเลินอีกขั้นหนึ่งละตัวนี้จับเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ไอ้เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนี่เขาหมายว่ามีสัญญาทำเป็นคนไม่มีสัญญาไอ้สัญญานี่แปลว่าความจำความรักเคยมีความโลภเคยมีความโกรธเคยมีความปรารถนาใดๆเคยมี ทำเหมือนไม่มีช่างมันมีไม่มีก็ช่างมัน ทรัพย์สินนี่ไม่ใช่กูไม่ใช่ของกูเดี๋ยวกูก็ตาย ทำใจเฉยในขณะที่ทรงฌานนะแต่ว่างานในหน้าที่เรารักษาให้ครบถ้วน เราถือว่างานในหน้าที่ของเราเราทำตามหน้าที่ แต่คนทั้งหลายเหล่านี้ไม่ช้าก็ตายหมดเราก็ต้องตายจากกันไปใช่ไหม แต่ในเมื่อยังไม่ตายเนี่ยเราทำหน้าที่ให้ครบถ้วน เขาก็มีความรู้สึกว่าเอาสามีภรรยาที่อยู่ร่วมกัน เราคิดว่าสามีเนี่ยก็แค่ตายภรรยาก็แค่ตายใช่ไหม ใครมันจะอยู่เลยตายนะ ไอ้มีลูกสาวหลานสาวเหลนลูกชายหลานสาวอะไรต่างๆเราก็จะควบคุมเขาได้เฉพาะในขณะที่เรามีชีวิต ถ้าเราตายจากเขาเขาเต่านี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปควบคุม ฉะนั้นการจำได้ว่าเป็นลูกเป็นหลานก็จำอย่างนั้นแหละ จำว่าถือว่ามีหน้าต้องปฏิบัติร่วมกัน แต่ว่าถ้าความตายเข้ามาถึงเราก็วางภาระทันที ถ้าทำได้อย่างนี้ถือว่าได้รูปฌานสี่ ได้รูปฌานสี่แล้วได้รูปฌานสี่เรียกว่าได้สมาบัติแปด พอได้สมาบัติแปดก็หันเข้ามาจับวิปัสสนาญาณขึ้นชื่อว่าชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราวิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะไม่ทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ในเมื่อมันจะทุกข์อย่างนี้เราแต่ว่าเราไม่ยอมทุกข์ ไอ้คำว่าทุกข์นี่มันจะมีอยู่ได้เฉพาะคนโง่เท่านั้นคนฉลาดไม่มีใครเขาทุกข์ ที่เขาไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าสภาพมันเป็นอย่างนั้น มันเกิดขึ้นแล้วมันจะแก่เรารู้ตัวจะแก่เราจะทุกข์ทำไม รู้ว่าเกิดเพื่อแก่ แต่ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมาเราก็รู้ว่าเกิดมาเพื่อป่วยเราจะทุกข์ทำไม ถ้าความตายมันจะเข้ามาถึงเราดี ขันธ์ห้าพังเร็วเท่าไรเราเป็นสุขเท่านั้น เพราะอะไรเราต้องการพระนิพพาน ใช่ไหม ขันธ์ห้าพังเดี๋ยวนี้เราไปพระนิพพานเดี๋ยวนี้เสร็จ ถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ใช่อนาคามีและเป็นพระอรหันต์ไป ระบบปริสัมภิทาญาณก็เกิดคุมวิชาสามนปัญญาหกแม่กว่าจะได้เหนื่อย เห็นไหม นี่พูดเดียวเดียวแต่ทำจริงๆเหนื่อยมากกว่านี้นะ ฟังแล้วเหนื่อยไหม นี่ปริปเปล่าปริสัมภิทาญาณนี่ก็จะได้นะเหนื่อยต้องทำอย่างนี้นะ นี่หากว่าเราจะปริสัมภิทาญาณนี่มาฝึกพวกเราเสร็จ เอวังจิม เอวังกิมไม่ลิ่มสองบาทไม่ปาดสองสลึงไม่พึ่งหนึ่งเฟืองจบผูกดอเสร็จ ไม่ไม่หวัง <laughs> นี่ทำไงวิธีนี้ฉันสอนได้ไม่ใช่สอนไม่ได้ ใช่ไหม แต่ฉันก็เห็นแล้วว่าพวกเรามีภาระหนักทำไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเราจะสอนอภิญญาหก อภิญญาหกนี่ต้องได้กสิณสิบเป็นฌานสี่หมด และสลับฌานสลับกสิณ จนกระทั่งคล่องนึกมาอะไรได้มานั้นอ้าว นี่เราก็เห็นแล้วว่าไม่สามารถจะทำได้ ถ้าจะสอนวิชาสามตรง วิชาสามตรงนั้นต้องใช้อารมณ์เข้มแข็งมาก ไม่ไหวอีก ทำยังไง เมื่อวันที่เก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ย นี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนะ กำลังทำกรรมฐานอยู่ วันนั้นก็เห็นพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาพร้อมด้วยฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ เรื่องความจริงคิดว่าจะสอนหลักสูตรอีกสามประการอย่างหลังเนี่ยท้อใจ คิดว่าไม่ไหวแล้วสอนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ ก็จะขอตัดจะสอนเฉพาะสายสุขวิปัสสโกอย่างเดียวแต่วิสุขวิปัสสโกนี่เราสอนได้ แต่ได้ว่าผลที่บุคคลจะพึงได้เนี่ยอารมณ์ไม่มั่นคง เพราะก็เหมือนกับคนเดินทางในเดือนมืด หรือว่าเดินทางกลางวันแต่เอาแว่นตาดำปีใส่ลูกตามันมองไม่เห็นทางใช่ไหม ต้องการจะให้ใช้วิชาสามเรื่องปัญญาเนี่ยมันเห็นชัด ว่าเวลาที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยเราถึงไหนแน่นอน ไม่ใช่เดาส่งว่าตายที่จะไปนิพพานตายไปนิพพาน ดีไม่ดีพอจะตายไปนึกห่วงอะไรเขานิดมันไปไม่ได้นิพพาน ก็เลยท้อใจแต่ท้อใจก็ทำยังไงเมื่อฝึกใครก็ทำไม่ได้ ฝึกใครก็ทำไม่ได้ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอา ยังไงไงก็ช่างมันสอนแค่สุขสุขวิปัสสโกอย่างเดียวก็พอ ตอนนี้พอเราถอนท่านมา ท่านมาเสด็จมาท่านก็ทรงโปรดว่าคุณ ไอ้หลักสูตรสี่รายการเนี่ย เมื่อคุณปฏิบัติมาคุณทำกันได้ และก็ไม่หนักสำหรับพวกคุณเพราะสมัยนั้นคนมีสัญญากับปัญญาเข้มแข็ง จะมีการต่อสู้กับอารมณ์ได้ดีมาก แต่ว่าเวลานี้เนี่ยคนมีสัญญากับปัญญาซามลงมาก ถ้าคุณจะฝึกแบบที่คุณทำมาแล้วนี่มันก็เหมือนกับให้เขาอุ้มช้างอาบน้ำ หวาน ถ้าช้างน้ำตาลก็พออุ้มคล่องนะตัวเล็กๆนะ นี่ถ้าหมายถึงช้างธรรมดาเอาคนไปอุ้มช้างอาบน้ำเนี่ยไปไหวไหมโยมไปได้ไหม ช้างอุ้มเราแล้วเราอุ้มช้างไม่ได้มันดีเป็นต้องช้างอุ้มเรานะ ตอนนี้ท่านก็เลยบอกว่าเอางี้สิคุณถ้าจะสอนให้ได้แล้วก็ต้องใช้วิชาสามกับอภิญญาเล็ก คำว่าอภิญญาเล็กนี่หมายความอภิญญานี่มีหก เราตัดเอามาหนึ่งคือมโนยิทธิ กับวิชาสามเข้ามาบวกกันทั้งสองอย่าง เอาสองอย่างขึ้นมาบวกกันอย่างละน้อยไม่ใช่อย่างละมาก คือตามธรรมดาวิชาสามก็ดีอภิญญาก็ดีนี่เขาต้องใช้ฌานสี่เป็นพื้นฐาน แต่ว่าท่านบอกว่านี่เราไม่ใช้ฌานสี่เป็นพื้นฐานแต่ขืนใช้ฌานสี่เป็นพื้นฐานไม่มีใครได้หรอกได้ แสนหนึ่งจะได้สักคนทั้งคน ก็ต้องใช้สมาธิต่ำคือใช้ อุปจารสมาธิเป็นพื้นฐาน สำหรับในการก้าวขึ้น สาธารณเลยแนะนำวิธีสอนให้ก็อย่างที่เราสอนอยู่เนี่ยใช่ไหม นี่เป็นวิธีสอนที่เบาที่สุดที่เราจะได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่พวกเรา แต่นี่การสอนอย่างนี้มันเป็นยังไงเรารู้ตัวของเราใช่ไหม ถ้าเราปฏิบัตินี่ถ้าเราขึ้นจุฬามุนีไม่ได้เข้าไม่ได้ไอ้ชาตินี้เนี่ยมันเข้าสวรรค์ไม่ได้หรอก มันมีทางขึ้นสวรรค์หรอก แต่ว่าถ้าเขาจะปฏิบัติตามสายสุขปโกมาได้แล้วก็ไปได้นะ คราวนี้มาดูท่านี้เราก็มาพิสูจน์ใจเราว่าเราเข้าพระจุฬามณีได้ไหม ถ้าเข้าพระจุฬามณีไม่ได้ในชาตินี้อย่าพึงหวังในเรื่องสวรรค์ นี่เฉพาะตามสายนะ เพราะอะไร พระจุฬามณีนี่เขาเข้ากันแค่ขั้นอุปจารสมาธิแล้วก็ศีลบริสุทธิ์เท่านั้น คนที่เข้าพระจุฬามณีไม่ได้พิสูจน์แล้วทุกคนศีลไม่บริสุทธิ์ นี่เป็นเครื่องรู้ตัวเองใช่ไหม พอเข้าพระจุฬามณีได้แล้วก็เที่ยวในสวรรค์ที่กามาวจรหกชั้นให้มันทั่วสบายๆถ้าเราจะมีความรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ในสวรรค์เรามีความพอใจสวรรค์ จิตใจยังไม่รักพรหมยังไม่รักนิพพาน อันนี้ถ้าเราเที่ยวในสวรรค์ได้เราก็รู้ที่อยู่ของเรา เราก็ต้องถามว่าถ้าบุญบารมีที่เราบำเพ็ญแล้วนี้เรามีวิมานอยู่ตรงไหน ถ้าเรามีวิมานอยู่ตรงไหนเราก็ขอให้เราไปที่วิมานของเรามันก็ไปทันทีไอ้บุญที่เราทำเนี่ยวิมานมันมีแล้ว ถ้าใจเราไม่รักพรหมไม่รักนิพพานก็แสดงว่าวิสัยของเรามันแค่สวรรค์ แล้วพอถึงวิมานพอเข้าไปถึงวิมานปั๊บไอ้ร่างกายเดิมมันก็เปลี่ยนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไปสวยสดงดงาม พอเข้าในวิมานแล้วจิตมันก็เริ่มเหยียดความเป็นมนุษย์ ความพอใจในความเป็นมนุษย์มันก็ไม่มีสำหรับเรา เราก็คิดว่าถ้าเราตายเมื่อไรเนี่ยเราได้มาอยู่ที่วิมานหลังนี้ เราจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เราจะมีความสุขอย่างนี้ความมั่นใจมันก็เกิดใช่ไหมโยมถูกไหม เมื่อความมั่นใจเกิดเราก็รู้ว่าเราตายไปมามาสวรรค์ได้ความสุขใจมันก็เกิด คราวนี้ถ้าหากว่าเออไงคาสเซ็ตมันสั้นอย่างไร ใช้ยี่ห้ออะไรมันเนี่ยนั่นคุณมันจะหมุนเร็ว ตอนนี้เราก็มาดูกำลังจิตต่อไปอันนี้เปลี่ยนไปด้วยนี่
หมดครับเอามามูลดีหลวงพ่อพอพอแล้วครับ
เออเออขี้หมา มาเรียกบิณฑบาตพระสงฆ์ ยี่ห้อบูดจริงๆเลยวะ มันจะฝึกทำหอกอะไรเขาฝึกอยู่แล้วเขาไม่ฝึกใจหรอก ไอ้ที่ไอ้ที่เขาฝึกแล้วทำมันได้มันก็เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้หลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต่อไปถ้าจิตของเรายังไม่ไม่คลายอารมณ์ความพอใจในด้านของสวรรค์ ก็เป็นอันว่าเราก็เป็นสวรรค์อะไรนะปราศัยประชาชน ที่ไหนวะ ไม่ไม่จำเป็นอันนี้ไม่จำไม่ต้องไม่ไม่จำเป็น จะทับไปเลย เราก็ต้องคิดว่าไอ้ขึ้นชื่อว่าสวรรค์เนี่ยมันไม่มีสภาพทรงตัวเออเปิดพัดลมสิ มันมันไม่มีเออ มันไม่ไม่มีสภาพทรงตัวเราไม่เอา เที่ยวสวรรค์เท่ดีฮะใส่ใช้ได้แน่ดีแล้วก็พยายามไปพรหมก็เที่ยวสวรรค์ให้มันเพลิดเพลินไปทุกชั้นพอเที่ยวสวรรค์ไปนานๆเข้าอารมณ์มันจะชินเต็ม พออารมณ์เต็มสวรรค์มันก็เบื่อสวรรค์ เบื่อสวรรค์อารมณ์ก็พอใจในพรหม นะตรงนั้นเอาไปมันต้องขยับ เมื่อพอใจในพรหม วิมานที่มันตั้งอยู่สวรรค์มันก็ขึ้นไปอยู่พรหม นี่พอขึ้นถึงพรหมแล้วอารมณ์จิตมันจะเหยียดสวรรค์พระพรหมเขามีความสุขกว่า เมื่อเที่ยวไปพรหมให้มันชุ่มชื่น ต่อไปถ้าอารมณ์เต็มพรหมก็ถึงนิพพาน ตอนนี้เวลาที่เราฝึกกันเราไม่เอางั้นเอางั้นอันนี้เลยเออดี ที่เราฝึกกันเราเราไม่เราไม่ทำแบบนั้นเราต้องการว่าถ้าเข้าถึงพระจุลามณีเข้าในพระจุลามณีได้ นี่แสดงว่าอารมณ์จิตของเราเนี่ยเข้าถึงฌานสมาบัติเบื้องต้น และก็เป็นคนมีศีลบริสุทธิ์นี่มันวัดตัวเองจริงๆถ้าเราไม่มีเครื่องวัดเนี่ยดีไม่ดีเราไปทำชั่วเราไม่รู้ว่าเราชั่วหรอกใช่ไหม แต่เราวัดตัวเอง พอเข้าถึงจุฬามณีแล้วครูเขาจะนำขึ้นนิพพานเลย ทีนี้ถ้าอารมณ์จิตของเราขึ้นถึงพระนิพพานได้ จิตมันก็เป็นฌานสี่ แต่จะขึ้นพระนิพพานได้แต่ไม่ได้มันขึ้นอยู่อารมณ์ตัด ในวิปัสสนาญาณตัดขันธ์ห้านี่ครูเขาแนะนำเราต้องจำ แล้วก็อย่าไปจำมันเฉพาะเวลาที่ครูเขาสอนเรา จำจากเวลานั้นแล้วก็จำไปนึกไว้ทุกวันตัดมันทุกวันทุกเวลา เนี่ยอารมณ์ของเราขึ้นไปพระนิพพานได้แล้วก็ดูความผ่องใสในพระนิพพาน อารมณ์ของเราคือร่างกายของเราที่ขึ้นไปบนนิพพานเนี่ยแสงสว่างเท่าพระอริยเจ้าไหม ถ้าเวลาที่เราจะขึ้นไปได้เนี่ยอารมณ์เรามันเข้าถึงความเป็นพระอริยะ แต่ว่าเวลาที่เรามาเกาะขันธ์ห้าเนี่ยอารมณ์อันนั้นมันทรงหรือเปล่า ต้องให้อารมณ์มันทรงไว้อย่างเร็วที่สุดก็ต้องทรงความเป็นพระโสดากับสกิทาคา เราจะรู้ยังไงว่าเป็นพระโสดาสกิทาคา เมื่อยามว่างกำลังตำน้ำพริกอยู่นึกเอ๊ะขึ้นไปบนจุฬามณีเดียวได้ว่า ไอ้มือก็โขลกน้ำพริกอยู่เนี่ยเอาใจตัวมันขึ้นไปมันแยกก็ได้ทันที พอขึ้นไปปุ๊บเอาจิตเข้าไปเทียบเอาตัวเข้าไปเทียบกับพระโสดาบัน นี่อารมณ์ใจเราร่างกายเราสว่างเท่าทำไหม หรือสว่างเท่าพระสกิทาคามีผู้ครองเรือนจะทรงได้สองอย่าง พระโสดากับสกิทาคามี ถ้าขึ้นไปปุ๊บปั๊บมันเทียบได้กับพระโสดาและสกิทาคามี ก็ลองตัดว่าชาตินี้เราจะไปนิพพานได้ไหมเป็นอรหันต์ไหม ถ้าเป็นอรหันต์ได้ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วย ให้รัศมีร่างกายข้าพเจ้าสว่างเท่าพระอรหันต์ มันจะสว่างจ้าพรึบเข้าไปติดชิดอยู่ลดหลั่นกันนิดหน่อย เหนือพระอนาพระอนาคามีแต่ต่ำกว่าพระอรหัตผล อย่างนี้ก็ชื่อว่าอารมณ์ของเรามีผลที่จะเป็นพระอรหันต์ได้เมื่อตายเห็นไหมเป็นเครื่องวัด เห็นไหมนะ นี่อย่างนี้ต้องทำแบบนี้บ่อย ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้บ่อยความมั่นใจของเรามีเราก็รู้ตัวในวิมานของเรามีอยู่ที่นิพพาน แล้วก็รัศมีกายของเราอีกขนาดหนึ่ง เราก็สามารถจะทำพระรัศมีกายรัศมีกายของเราเทียบเท่ากับพระอรหัตมรรคได้ ต่ำกว่าพระอรหัตผลนิดหน่อย ทีนี้เราก็ต้องจำอารมณ์ อารมณ์ของเราที่มันมีความมีรัศมีกายสว่างเท่าพระอรหัตมรรค ขณะที่อยู่ที่บนนิพพาน ต้องขึ้นไปบ่อยๆทำเป็นไปทุกวันทุกวันแล้วก็ทำอารมณ์อย่างนั้นทุกวัน แล้วก็จำอารมณ์ไว้เวลาที่ร่างขันธ์ห้ามันเข้ามาเกาะกายเนี่ยกลับมา ต้องพยายามขับอารมณ์ปัจจุบันที่ขันธ์ห้ามันเกาะกายให้มีสภาพคล้ายคลึงอย่างนั้นเป็นเป็นปกติ แต่ว่างานในท่านหน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนเนี่ยเราทำให้ครบถ้วน เมื่อทำงานนั้นครบถ้วนแต่ว่าจิตอีกดวงหนึ่งคิดว่าเราทำงานคราวนี้เป็นฉากสุดท้ายในชีวิต ต่อไปไม่มีมนุษย์โลกแล้วไม่เกิดเทวโลก